จังว่า ทางมาป่าผู้เป็นสามีพร้อมลูกหลานนั้นไว้ ให้บ้านเพิ่นนั่งมองในตอนนี้ เดี๋ยวเห็นความคู่กันเนี่ยมันค่อยๆกันจางหายละแม่แถมเอ้ยแม่แถมฐานะเอ้ย เอ็นน้ำตาเทียนไหลหมดมาลายสลาย สิ้น นะคือจังวิญญาณของเจ้า นะเอ้ยยังเป็นห่วง ปัญหาอย่างตัวทั้งปวงบ่ทันเสร็จเรียบร้อยกันตัวเจ้าว่าวันตาย นะดวงวิญญาณแม่แถมฐานะเอ้ย ยามเจ้าตายไปแล้ว ท่านไปเลย แม่แถมเอ้ยท่านไปละแล้วไปเลยโลดดอกหมอลำนัดบอกกุดน้ำลูกอยู่บ้านหลานน้อยได้จมหาละหัวพี่น้องลูกและหลานนั่นละนะ เพิ่นเป็นห่วงอยู่หลายหลายแม่แถมเอ้ยโอ้ยท่านได้ยินเสียงจากพระมหาปิยณัฐน้องได้กล่าวจาวอน นะว่าสาธุสาธุ ดวง วิญญาณแม่แถมเอ้ยละให้เจ้ามาถอนนะหรือเจ้ากำนะลังนอนขอให้เจ้าได้เฝ้า อื่น หวังเวียนยานแม่แถมฐานะเอ้ยให้เจ้าเฝ้าลุกขึ้น มาท้าเปียงว่าแต่ง นะมาแต่งตัวสีกูกูขึ้นไป เบิ่งเถิงเวหาเด้อแม่เด้อไปเบิ่งฝูงเทวดาอยู่สวรรค์วิมานกว้างนี่ นะไปละชมดวงจันทร์จะ อยู่เวหาฟ้ากว้างใหญ่ โอ้ยโอ้ยไปอยู่น้ำเทพประทันไทยอยู่ถึงฝ่าบอนตาการ นะ ว่าสาธุสาธุ โอ้ยจังว่าในตอนนี้ละว่า เดือบากมาเด้อ มาเด้อ ดวง วิญญาณของเมียแถมฐานะนี้ โอ้ยจังหวะในตอนนี้ละให้ละเจ้ามากินข้าว ละใน พาเวนลูกและหลานสามีนั่งได้ตกแดง เวทโน มีทั้งแกงอ้อมขัว ขนมต้มโคสัวเหนียวจังหวะในตอนนี้หากว่าดวงเวียนยันมาหอดแล้ว นี่ ละให้เจ้านั่งลงกินสาเด้อแม่เอ้ยโอ้ยลวงและหลานโยมาอยู่กันเตียงทางไปหาเจ้า นะในตอนนี้นะญาติพี่น้องของเรา
กัน คือพวกเราเออ
กะมาความเตรียม
คือขับกระโดดอาจารย์เนาะเฮ็ดคือ
น้ำหอมเอ้ยไปสูงโกดถุง
จะได้ก็ตอนนี้มาอีกแท้แท้ละ
จ้า
คนลังไหลลาย ได้มาเขาว่าความบุญนี่
สาธุ
ละสาธุ
ผมทั้งดีใจทั้งเสียใจ
ให้เจ้ามา
จ้า
ครูบา
กินข้าว
จ้า
ฟังผมทะเลาะ
นะ
จ้า
ใน พาเวน
สาธ
มีข้าววันแนะนำทา
ุ
มี
สาธ
นา
ุ
เตียงไว้พร้อมกันมาก่อนมานั่งกิน ละมีไปหมดตลอดสิ้นปิ่งกีปลาเผา
สาธ
ละให้เลือกเอาของกินกันอยู่ในอานี
ุ
นะเมียแถมหานาเอ้ย โอ้ยใน ละเจ้ามาเอาทอน ละมีทั้งหมดความ สาดเสือโอ้ยเพื่อนได้ตกแต่งไว้กันนี้ความผาดอกนี้ไม่ละบังสกุลนั่นเพื่อนได้ตกแต่งไว้ ทุกสิ่งอย่างกะมีหัวที่ว่าอ่างใจรักตัวได้แต่งท่านไปหาเจ้า ว่าสาธุสาธุ พี่น้องเฮากะมาความเตรียมน้ำหอมไว้ส่งโก ดฝูงคนลังไหลไล่กันมาเขาว่าความบุญเนี่ยละวางหลายดีละยังว่าวางหลายดี เมียแถม หานาเอ้ยเคยเห็นตุนละเคยเห็นตัวเคยเห็นหน้า จังว่าคำนะแรงมา ยังว่า ทำนัดแรงมา คือโตเจ้าเสกของไว้ละเอ้ยกินน้ำดอกความหวย เอ้ยกินกล้วยดอกความนะเวียนละภาษาทวด จังว่าเคยจับไว้ความแองน้ำนะเคยกินข้าวว่าความพัง จังว่าในตอน นี้ ดวงนะเป็นยานของเจ้าไปอยู่รอบทางใด น้องเมียแถมเอ้ย ลูกและสามีญาติพี่น้องเพิ่นได้ไปจังหารอยู่วัดว่าบ่มีเว้น ละเคยได้กินบ่นอเขา ละเคยได้ยินบ่นอละลูกของเจ้าเป็นละโยนมกันไปส่ง โอ้ยได้น้องจังว่าลูกและหลานเกิดหอดกระดอนย่านบ่มีเขาว่าอยู่กิน ละห่วงหลายเดือนจังว่าห่วงหลายเดือนอยู่กับดินกินกับหญ้า เมียแถมเอ้ยยามฝนตกดอกลง หัวลงนั้นตั้งกะปัน โอ้ยเสียงมาห้องตึงตังจับ